นั่นก็คือบางครั้งมนุษย์ อาจจะ เคย หลีกเลี่ยงคำว่ามิตร กลายเป็นศัตรูของมนุษย์เอง บางครั้งมนุษย์อาจจะ พบคำว่าความแตกแยกแต่มนุษย์ก็หลีกเลี่ยง กลายเป็นการสมานฉันท์ที่มนุษย์ได้อุปโลกขึ้นมาเอง บางครั้งมนุษย์อาจคิดว่าศัตรูอาจกลายเป็นมิตร ก็ได้ และบางครั้งความรักอาจกลายเป็นความเกลียดซึ่งกันและกันก็ยังมี ฉะนั้นแล้ว จากความแตกแยกที่มนุษย์คิดว่านั่นมันคือความแตกแยกแต่มาวันนี้อาจจะกลายเป็นความสมานฉันท์ในสังคมก็อาจเป็นได้ ฉะนั้นซึ่งทั้งหมดมนุษย์กำลังสรรหาความอยาก ความลุ่มหลงความ หลอกลวงให้กับตนเองจึงมีคำถามเกิดขึ้นว่า แล้วใครจะรักใครนั้นมันเป็นอย่างไร แล้วใครจะโกรธใคร แล้วมันเป็นอย่างไง มนุษย์ไม่สามารถที่จะเข้าใจเองได้นอกจากวะฮีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นที่จะ บ่งบอกให้กับเราที่จะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้กับทุกคนได้ทราบว่าความรักที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายถึงนั้นกับความรักที่มนุษย์หมายถึงนั้นมันอันเดียวกันหรือไม่ หรือว่าความโกรธที่มนุษย์กำลังโกรธกันกำลังบาดหมางกันกำลังเหยียบย่ำและก็ขยี้กัน ถามว่าความโกรธอันนี้ หน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมันไปตรงความโกรธที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดเอาไว้ ตามที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอนุญาตหรือไม่ ด้วยเหตุนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จึงกล่าวไว้ในโองการของพระองค์ว่า ลาตะจิดุ กอมันยุมินูนบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิร ยูวาดูนมันฮาดัลลอฮ์ วะรอซูละฮ์วะลากานูอาบาอะฮุมเอาอับนาอะฮุมเอา อิควานะฮุมเอาอาชีเราะตะฮุม ความว่า มุฮัมมัดเอ๋ยเจ้าจะไม่พบชนกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดโดยเด็ดขาดที่พวกเขาเหล่านั้นศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอีหม่านต่อวันสิ้นโลก เยามัลอาคิร ยูวาดูนะมันฮาดัลลอฮ์ที่บุคคลเหล่านี้ที่รักอัลลอฮ์ที่ศรัทธาต่อพระองค์และศรัทธาต่อวันสิ้นโลกที่เขาจะไปรัก มอบความรักมอบความสวามิภักดิ์มอบความลุ่มหลงมอบความสนเท่สนอกสนใจให้กับบรรดาผู้ที่ต่อต้านอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และรอซูลของพระองค์วะเลาคานูอาบาฮุมแม้นว่าบุคคลเหล่านั้นจะเป็นถึงกับพ่อของพวกเขา หรือบุคคลที่ต่อต้านอัลลอฮ์และต่อต้านนบีของพระองค์จะเป็นพี่น้องของเขาหรือจะเป็นเครือญาติและเป็นญาติสนิทมิตรสหายหรือเพื่อนฝูงก็ตาม จากโองการนี้สังคมมุสลิมปัจจุบันยังจำแนกไม่ออกแยกแยะกันไม่ถูกว่าอัลวะละและอัลบะเราะนั้นคืออะไร คำว่ารักกันเพื่ออัลเลาะห์โกรธกันเพื่อพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมันคืออะไร ออกจากแยกกันไม่ถูกแยกออกจากกันยังไม่เป็นบ้างก็รักชอบเพื่ออัลเลาะห์จริงมีวาระจริงฉันน่ะรักเองนะ พ่อน่ะรักเจ้านะ รักลูกจริงเพื่อนรักกันจริงอาจารย์กับอาจารย์ที่บรรยายบนเวทีเดียวกันน่ะรักกันจริงแต่พอมาถึงคราที่ต้องแสดงออกถึงบาเราะว่าอ้าวพอเราโกรธกัน พอเรามีเรื่องมีปัญหากันแล้วจะทำอย่างไรล่ะตอนนี้ มันเกิดเรื่องบาเราะขึ้นแล้ว มันเกิดความเรื่องอะไรอัลฮอดูบิฟิลลาห์การโกรธกันเพื่ออัลลอฮ์นั้นมันยังไงโกรธกันเพื่ออัลลอฮ์มันโกรธยังไงไปไม่เป็นออกไม่ถูก จงเกลียดจงกันเพื่ออัลลอฮ์นั้น ในเรื่องนี้อาจจะผ่านเรื่องความรักแต่พอโกรธกันเกลียดกันนั้นเพื่ออะไร ตรงนี้ไปไม่รอดตรงนี้ไปไม่ถูกเราจึงพบสังคมปัจจุบันในปัจจุบันว่าแม้กระทั่งคนที่อยู่ในครอบครัวพ่อกับลูกแม่กับลูกญาติต่อญาติพี่น้องกับพี่น้องแยกคำว่าเกลียดกันเพื่ออัลลอฮ์ไม่ออกสังคมจึงเกิดปัญหาปัจจุบันนี้ไง แม้กระทั่งอาจารย์กับอาจารย์โต๊ะครูกับโต๊ะครูก็ทั้งนั้นเถอะ ก็ยังแยกไม่ออกว่าเกลียดกันเพื่ออัลลอฮ์นั้นมันเกลียดยังไง ฉะนั้นแล้วเชคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์จึงได้กล่าวไว้ในหนังสือฟาตวาอัลกุบรอว่าอัคบารัลลอฮุอันนะกะลาตัจิดมุมินันยูวาดุนะมุฮาดีนะลิลลาห์มุฮาดีนะลิลลาห์วะรอซูลิ หมายความว่าโองการข้างต้นที่อัลลอฮ์บอกว่าเจ้าไม่พบผู้ที่ศรัทธาและวันศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์นั้นจะให้ความรักต่อใครนะจะให้ความรักต่อผู้ที่ต่อต้านคัดค้าน อันนี้เชคอุสลามอิบนุตัยมียะห์หมายถึงว่าอัคบารัลลอฮุ อัลลอฮ์ทรงบอกเอาไว้ว่าอันนะกะเจ้านะมุฮัมมัดลาตะจิดมุมินันจะไม่พบคนที่เป็นผู้ศรัทธาอยู่ในสภาพมุมินันเป็นฮาล มุมินันสภาพเขาในการตามกฎนะฮูและเป็นผู้ศรัทธามุมินันเป็นอัลฮาลในกฎของนะฮูนะเขาศรัทธาแล้วเนี่ยเจ้าจะไม่พบว่า เขา มุมินันยูวาดูนันมุฮาดินจะไปรักชอบคนที่ต่อต้านอัลลอฮ์ คนที่ต่อต้านกุรอาน วะ มุฮาดีนอัลลอฮ์วะรอซูลิและต่อต้านหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉะนั้นแล้วเชคอิสลามอิบนุตัยมียะห์กำลังที่จะบอกต่อเราพวกเราว่าเฉพาะผู้ศรัทธาเท่านั้นนะ อย่าลืมนะครับว่าเฉพาะมุมินัน ผู้ที่อยู่ในสภาพเป็นผู้ศรัทธาเท่านั้นที่จะได้ลักษณะนี้ ว่าจะไม่ใช่ไปรักใครง่ายๆและจะโกรธใครง่ายๆเว้นแต่ว่าความรักนั้นต้องเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ฮาลาลให้อยู่ในกรอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และความโกรธนั้นเจ้าจะโกรธใครจะโกรธพี่จะโกรธน้องจะโกงที่ดินจะบาดหมางกันเรื่องสตรีเรื่องผู้หญิงเรื่องแต่งงานจะบาดหมางกันเรื่องเครือญาติสิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องอยู่ในกฎเราจะโกรธเขาได้ไหม หรือว่าจะโกรธไม่ได้ เรานำบุรฮานนำกุรอานบอกให้เขาหรือยังเราเตือนเขาหรือยังเราพูดถึงโองการของเราเตือนด้วยกับหะดีษหรือยังก่อนที่เราจะไปโกรธเขาอะและฝ่ายนู้นก็เหมือนกันเตือนกันหรือยังตกลงกันหรือยังในเรื่องกุรอานเรื่องหะดีษนี่คือรักในกฎของอัลลอฮ์โกรธในกฎของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่มาจากนัฟซูมาจากอารมณ์ของเราที่จะไปโกรธใครง่ายๆ ถ้าเราอยู่ในสภาพนั้นก็แสดงว่าเราไม่ใช่มุมินัน ตามที่เชคอุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ได้ตัฟซีรโองการนี้ ฉะนั้นแล้วนะครับอิสลามแยกระบอบการปกครองด้วยกับวะฮี อิสลามแยกระบอบการปกครองด้วยกับวะฮีออกจากแนวความคิดส่วนตน ฉะนั้นแล้วเราจึงได้กฎมาว่าเราจะรักใคร จะเกลียดใครต้องอยู่ในกฎของวะฮีไม่ใช่เลือกรักและเลือกโกรธตามใจของเราถ้าเลือกรักเลือกโกรธตามใจของเราเราก็ไม่ได้อยู่ในลักษณะของผู้ที่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นย่อมหมายความว่าคำว่าเอกภาพ คำว่าเอกภาพบนความแตกต่างที่มีหลายสีสัน ที่กำลังอยู่ในสังคมตอนนี้ยุคพหุวัฒนะ มันคือสิ่งที่บั่นทอนความรักความเกลียดวะละบะเราะจากอัลกุรอานและจากอัลหะดีษ มนุษย์ผมถึงบอกว่ามนุษย์พยายามที่จะสรรหาศัพท์เราอยู่ภายใต้สังคมยุคพหุวัฒนะ เราจะต้องปรองดองจะต้องสมัครสมานสามัคคีแต่นั่นคุณไม่ได้อยู่ในกฎที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวางเรื่องบาเราะและบาละและบาเราะเอาไว้ วะละและบาเราะนั้นเราจะต้องรักอัลลอฮ์รักนบีรักมลาอิกัตรักมุสลิมรักมุมิน รักอัลกุรอาน นี่คือเราวาระต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเราจะต้อง เกลียด ผู้ที่ไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ผู้ที่ไม่เอาอัลกุรอานไม่เอาหะดีษคนที่ไม่เอามลาอิกัต คนที่ไม่เอา อัลกุรอานคนที่ไม่ศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์ อันนี้คือกฎที่วางเอาไว้ ฉะนั้นแล้ว นอกจากนี้เวลาเราจะเกลียดใครเราก็ต้องเกลียดทุกคนที่เกลียดอัลลอฮ์ ทุกคนที่เกลียดนบี ทุกคนที่เกลียดกุรอาน ทุกคนที่เกลียดคนที่เขาเอากุรอานและเอาหะดีษมาบอก อันนี้เราก็ไม่เล่นด้วย เนื่องจากว่าลิลลาห์เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเกลียดของเราเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงบอกไว้ในโองการของพระองค์ว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานู ลาตัตตะคิดูอาดูวีวะอาดูวะกุมเอาลิยา ตุลกูนอิลัยฮิมบิลมะวัดดะฮ์ วะกัดกะฟะรูบิมาจาอะกุมมินัลฮัก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสเอาไว้ในโองการของพระองค์ว่าโอ้บรรดาปวงผู้ศรัทธาทั้งหลาย เจ้าจะไม่พบอย่างเด็ดขาดพวกเจ้าเนี่ยนะพวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยทุกคนมนุษย์จะไม่พบว่า จะมีผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นตัตตะคิดูอาดูวีอาดุกุมไปยึดเอาศัตรูของอัลลอฮ์ ไปยึดเอาศัตรูของพวกเจ้า เป็นมิตรเป็นที่รักเป็นอันขาด ตุลกูนอิลัยฮิมบิลมะวัดดะโดยที่เรานั้น มอบหมายมอบโยนความรักไปให้กับพวกเขาเหล่านั้น ท่านก็คิดเอาไปเองว่าท่านอยู่ในสังคมยุคพหุวัฒนะมันมีกี่ศาสนิกมันมีกี่ศาสนาไม่จำเป็นที่ไปต้องตัฟซีรหรือนั้นมานั่งบอกผมว่าคนคนนี้พูดไม่ครับไม่รู้เรื่องพูดไม่เข้าใจ นะอันนี้มันชัดเจน ท่านมอบความรักให้ต่างศาสนิกอื่น มอบความมุ่งหมายมุ่งมั่นมอบน้ำอกน้ำใจมอบความอะไรต่างๆให้กับศาสนิกอื่นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายอย่าได้ยึดเอาศัตรูของฉันและศัตรูของพวกเจ้าเป็นมิตรเป็นอันขาดซึ่งตุลกูนะอิลัยฮิมบิลมะวัดดะมอบโยนถ่ายโยนความรักไปให้กับพวกเขาเหล่านั้นวะกัดกะฟะรูบิมาจาอะกุมมินัลฮักเพราะอะไรอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงห้ามเนื่องจากพวกเหล่านั้น ที่อยู่ในสังคมยุคพหุวัฒนะน่ะเขาปฏิเสธในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงประทานมาจากความจริงสัจธรรมทั้งหลาย จากโองการข้างต้นชี้ให้พวกเรามุสลิมทุกคนได้เห็นระหว่างข้อแตกต่างระหว่างคำว่าสังคมยุคพหุวัฒนะมันคือศัตรูตัวร้ายที่แท้จริงของคำว่าอัลวะละและอัลบะเราะของศาสนาอิสลาม รวมถึงการสรรเสริญอันนี้รวมถึงการสรรเสริญเยินยอนะพวกปฏิเสธ ไปรัก ไป ยอมรับ ไปตัสกียะให้การรับรองต่อพวกกุฟาร์มุชริกีนแต่กับมุสลิมเหมือนกันนี่ไอ้นี่คนนี้อัสตักฟิรุลลอฮ์ฟิตนะคนนั้นเลวคนนี้เสีย แต่มาชาอัลลอฮ์คนคนนี้นะเขาไม่ใช่มุสลิมนะ แต่เขาดีกว่ามุสลิม แต่เขาประเสริฐกว่ามุสลิมอัคลากเขาดีมารยาทเขาดี นะเขาสอนดีเขาพูดดีอารักนอบน้อมถ่อมตน ฉะนั้นแล้วการที่เราไปยกยอปอปั้นพวกปฏิเสธเหนือมุสลิมอันเป็นเหตุของการบอกเกิดการคิดร้ายต่อพี่น้องมุสลิมโดยการนะกลับไปยกยอชนเหล่านั้นว่าดีเลิศประเสริฐกว่ามุสลิมนั่นคือที่มาของการปฏิเสธนะความอิคลาสที่เราจะต้องให้ความรักต่อพี่น้องมุสลิมเหมือนกัน พี่น้องมุสลิมของเราผิดกับท่านแค่เรื่องการ ยกที่ดินแบ่งที่ดินแค่เรื่องการนิกะพ่อบอกว่าเอาคนนี้ไปนิกะคนนั้นคนนั้นไปแต่นี่ไม่ยอมผิดแค่เรื่องนิกะผิดแค่เรื่องการแบ่งมรดกแค่นี้เองเราไปบอกว่าพวกกาเฟรดีกว่ามุสลิม ฉะนั้นแล้วท่านพี่น้องความรักชอบความเห็นอกเห็นใจการให้เกียรติต่อพี่น้องมุสลิมนั้นเราจะต้องแสดงออกทั้งภายนอกและภายใน ไม่ใช่อยู่ต่อหน้ากับพี่น้องของเรา นะพี่น้องมุสลิมเหมือนกันนะไปอีกหน้าหนึ่งแต่พอลับหลังพี่น้องมุสลิมเหมือนกันไปอีกแบบหนึ่งนะกล่าวหาว่าร้ายแต่ไปอยู่กับพวกกุฟฟาร์มุชริกีนไปอยู่กับพวกสังคมยุคพหุวัฒนะแปลงร่างไปเป็น เต็มตัวเลยฉะนั้นแล้วท่านพี่น้องนะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เราแสดงความรักอันบริสุทธิ์ต่อจิตใจ การที่เราจะเกลียดใครการที่เราจะรักต่อใครจะเกลียดจงเกลียดจงชังต่อใครนั้น ก็ให้อยู่ในกฎของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เกลียดเพราะอัลกุรอานบอกแบบนี้ รักก็เพราะอัลกุรอานบอกแบบนี้หะดีษบอกแบบนี้จะเกลียดก็เพราะหะดีษนบีบอกแบบนี้ เราถึงได้ขึ้นศรัทธาว่าเป็นผู้ที่ศรัทธาอย่างแท้จริงฉะนั้นแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงกล่าวไว้ในโองการของพระองค์ว่าตะรอกะซีรอนมินฮุมยะตะวัลลานัลลซีนะกัฟรูละบิซะมากัดดะมัตละฮุมอัมฟุซุฮุม มุฮัมมัดเจ้าจะเห็นมุสลิมเป็นส่วนมาก ฟังนะครับพี่น้องโองการนี้เป็นโองการที่ชี้ให้เราอย่างชัดเจนไม่รู้ว่าจะต้องแปลอีกไหม จะต้องพูดภาษาไทยและแปลภาษาไทยอีกไหม ในเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่าตะรอกะซีรอนมินฮุมยะตะวัลลานัลลซีนะกัฟรูละบิซะมากัดดะมัตละฮุมอัมฟุซุฮุมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่ามุฮัมมัดเจ้าจะเห็น มุสลิม จำนวนไม่น้อยต่างหันไปมอบความรักความใคร่ความไว้วางอกไว้วางใจมอบความรักความปลื้มปิติยินดีการแสดงเป็นมิตรอย่างเต็มอกเต็มใจต่อบรรดาผู้ที่ปฏิเสธอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ปฏิเสธนบีปฏิเสธมาลาอิกะฮ์ปฏิเสธอัลกุรอาน อัลลอฮ์บอกเจ้าจะไม่เห็นเจ้าจะเห็นเป็นจำนวนมากนะละบิซะมากัดดะมัตลุมอัมฟุซุมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าละบิซะขอสาบานนั่นมันคือความชั่วร้ายที่สุด ที่มนุษย์ประเภทนี้ได้มอบให้กับตัวของพวกเขา อันซัคิตัลลอฮ์อะลัยกุมจนกระทั่งว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโกรธกริ้วตับสำหรับคนที่ทำแบบนี้กลุ่มชนที่ทำแบบนี้ มอบใจถวายใจถวายทุกอย่างให้กับศัตรูอัลลอฮ์ ศัตรูของนบีศัตรูของกุรอานศัตรูของมาเลาอิกะฮ์ศัตรูของพี่น้องมุสลิมเราไปมอบสิ่งนี้ให้กับพวกเขาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้ในโองการถึงโทษอันมหันต์นี้ว่า อันซัคิตัลลอฮ์อะลัยฮิมจนกระทั่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงโกรธกริ้วต่อพวกที่กระทำแบบนี้ วะฟิลอาซาบีฮุมคอลิดูนและถ้าพูดถึงในเรื่องการอาซาบแล้วการลงโทษแล้วพวกที่กระทำแบบนี้นั้นจะอยู่ในนรกนั้นตลอดกาล ตลอดไปคอลิดีนะฟีฮาอะบดาอยู่ในนั้นตลอดกาลวะลากานูยุมินูนบิลลาห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงแฉไปตอนท้ายของโองการของพวกนี้ว่า วะลากานูยุมินูนบิลลาห์หากว่าพวกเหล่านี้สัตย์จริงแล้วว่าเขาศรัทธาต่ออัลลอฮ์และศรัทธาต่อนบีของพระองค์วะมาอุนซิลาอิลัยและสิ่งที่เราไปได้ประทานให้กับท่านนบีมัตตะคอดูมเอาลียะพวกเหล่านี้ก็จะไม่ไปยึดเอาพวกกาเฟรเป็นมิตร จะไม่ยึดเอาพวกที่ต่างศาสนิกอื่นนั้นเป็นสิ่งที่สุดยอดแห่งหัวใจเอามาเป็นที่รักเอามาเป็นที่ใคร่เอามาเป็นที่ครอบครองหัวใจของเราถ้าเขาทำเขาเชื่อแบบนั้นคนพวกนี้เขาจะไม่ทำแบบนี้ เขาเชื่อในอัลเลาะห์เชื่อในนบีเขาจะไม่ทำแบบนี้นะมัตตะคอดูเอาลียะวะลากินกะซีรมินฮุมฟาซิกูนอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าแต่ถ้าว่าส่วนมากที่เขาทำแบบนี้เขาคือพวกที่ฟาซิกูนฟาซิกคือคนที่ชั่วกระทำความชั่วกระทำความเลวร้ายในแผ่นดินนี้ ฉะนั้นแล้วท่านพี่น้องนะ การที่เราแบ่งปัน หัวใจมอบหัวใจรักชอบหัวใจความรักชอบจากหัวใจของเราให้กับคนที่เป็นศัตรูอัลเลาะห์ศัตรูของนบีศัตรูของมาเลาอิกัตศัตรูของอัลกุรอานศัตรูของพวกเรามุสลิมทั่วโลก นะ เหล่านั้น อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่าวะลากานูยุมินูนบิลลาฮ์วันนบีหากว่าพวกนี้เชคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ได้ความหมายว่าโองการนี้ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายถึงนั้นหากพวกเขาศรัทธาต่ออัลเลาะห์และศรัทธาต่อท่านนบี ว่าสิ่งและสิ่งที่ประทานให้กับท่านนบีเขาจะไม่ไปยึดเอาพวกเหล่านี้เป็นมิตรเป็นอันขาดฟะดัลละอะลาอันนัลอีมาน เชคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์กล่าวว่าตรงนี้โองการนี้เป็นการยืนยันว่าอีมานอันนัลอีมานัลมัซกูรตันฟีอิตติคาดะฮุมเอาลียะวะยูฎาด นะอิบนุตัยมียะห์บอกว่าโองการนี้เป็นการยืนยันให้เรารู้ว่าใครที่ยังไปสนิทชิดเชื้อ ยังไปเอาความรักมอบให้กับหมดกายถวายตนให้กับศาสนิกอื่นให้กับคนที่เป็นศัตรูอัลเลาะห์ศัตรูนบีศัตรูมาเลาอิกะฮ์ศัตรูอัลกุรอานพวกเหล่านี้ก็คือหมดสิ้นไว้ซึ่งการเป็นมีอีหม่านอยู่ในตัวของเขาแล้ว นะครับอันนี้คือความหมายของโองการฉะนั้นพี่น้องสิ่งที่พวกท่านทั้งหลายนะครับกำลังรับชมอยู่ในชีวิตของท่านขณะนี้มันคือสิ่งที่กำลังสวนทางกับคำสอนของอิสลาม ที่ต้องมอบรักมอบความหึงหวงศรัทธาต่อพี่น้องมุสลิมด้วยกัน ต้อง จัดความรักส่วนตนความชอบแบบตนที่มีความรักนะต่ออัลเลาะห์ จะคลั่งในความรักก็ให้คลั่งในความรักต่ออัลเลาะห์ ไม่ได้ไปคลั่งต่อความรักให้กับ คนที่เป็นศัตรูอิสลามคนที่เป็นศัตรูต่ออัลเลาะห์ศัตรูต่ออัลกุรอานฉะนั้นแล้วนะครับ ต้องขจัดฉะนั้นแล้วเนี่ย ท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุจึงได้กล่าวว่ากอละรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซะลาซุมันกุนนะฟีฮิวะญะดะฮะลาวะตัลอีมานอันยะกูนัลลอฮ์วะรอซูลุฮ์อะฮับบะอิลัยฮิมิมมาซิวาฮุมาวะอันยุฮิบบะ อัลมรลายุฮิบบุฮุอิลลัลลอฮ์วะอันยุกเราะหะอันยะอูดะฟิลกุฟริกะมายะกเราะหะอันยะกซิฟะฟินนาร นะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เล่าหะดีษต้นนี้ให้กับท่านอานัสบินมาลิกฟังได้กล่าวว่า มีอยู่สามอย่าง สามประเภทใครก็ตามมันกุนนาฟีฮิใครที่อยู่ในสามอย่างนี้เขาจะพบกับความหวานซึ้ง พบกับความรสชาติอันหวานซึ้งของคำว่าอัลอีมานอย่างแน่นอน อันที่หนึ่ง อายะกูนัลลอฮ์วะรอซูลุฮุอะฮับบะอิลัย อัลลอฮ์และรอซูลเขาต้องรักอัลลอฮ์และรอซูลมากกว่าพ่อมากกว่าแม่มากกว่าลูกมากกว่าภรรยา มากกว่ามนุษย์ทุกคนที่อยู่ในโลกนี้ ถ้าใครรักอัลลอฮ์รักนบีมากกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เขากำลังพบความหวานซึ้งของอีมานอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สอง นะ อันที่สองอะฮับบะอิลัยมิมมาซิวาฮุมาวะอันยุฮิบบัลมัรลายุฮิบบุอิลลัลลอฮ์อันที่สองลักษณะที่สองคนคนหนึ่งจะไม่รักใครเว้นแต่ รักนั้นเพื่อพระองค์ รักฉันนี้เพื่ออัลลอฮ์ รักฉันนี้เพื่อพระองค์ฉันจะอภัยให้กับท่านฉันให้ถ้าอะไรมาอัฟให้กับท่านรักฉันนี้ อภัยครั้งนี้เพื่อพระองค์ ไม่ได้เพื่อเขาเซ็นที่ดินให้บนที่ดินบนกรมที่ดินนะแบ่งมรดกนะ ไม่ใช่ว่า แยกกันทะเลาะกันเรื่องอะไรเรื่องแย่งที่ขายแย่งที่แย่งล็อกขายที่ขายทางบนห้างบนห้างบนสถานที่เขาจัดให้นะแล้วก็บอกว่ามาอัฟให้ไม่ใช่ถ้าจะให้อภัย ลิลลาห์ ไอยุฮิบบุลมัรลายุฮิบบุอิลลัลลอฮ์นะเขาจะรักใครก็เพื่ออัลลอฮ์วันยักรออัยยะอูดฟิลกุฟรกะมายักรออัยยักดฟินนารและอันที่สามใครที่อะไรใครที่มีลักษณะอันนี้ที่นบีบอกใครเขานั้นรังเกียจที่จะกลับไปหาการกุฟร การเป็นผู้ปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกับที่เขารังเกียจที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะโยนเขาไปในไฟนรก ถ้าเขารู้สึกอย่างนี้ตลอด เขาจะพบกับความหวานซึ้งของคำว่าอีมานฉะนั้นแล้วก็ละเชคสุไลมานอาลีเชค เชคสุไลมานอาลีเชคที่ได้กล่าวว่าฟะฮัลตุติมมุดดีนู เอายุกามูอาลัมุลจิฮาดเอาอาลัมุลอัมรุบิลมะรูฟวะนะฮ์อานิลมุนกัรอิลลาบิลฮุบฟิลลาห์ เชคสุไลมานอาลีเชค นะ ได้กล่าวเอาไว้ว่า ฉะนั้นแล้วศาสนาจะไม่สมบูรณ์หรือจะสมบูรณ์อยู่ที่ตรงนี้รักเพื่ออัลเลาะห์เกลียดเพื่อพระองค์ไม่ได้เรื่องส่วนตัวไม่ได้จะเกลียดใครรักใครเรื่องส่วนตัวนะเพื่อพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแม้กระทั่งเราจะไปขอสาว จะไปแต่งงานด้วยก็ต้องบอกว่าเรารักเธอเนี่ยเพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะเธอนั้นเป็นคนดีฉันจึงยอมแต่งงานแม้กระทั่งเรื่องส่วนตัวทุกอย่างในชีวิตเรามอบให้กับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าเป็นความรักสำหรับพระองค์เท่านั้น เราถึงจะได้ซิฟัตได้ถึงคุณลักษณะที่สมบูรณ์แบบเพราะศาสนานั้นจะสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ตามที่อิหม่ามสุลัยมานอาลีเชคได้กล่าวว่า ญิฮาดเอ่ยไม่ว่าอัมรุมารูฟอะนะฮินิลมุนกัรเราจะห้ามใครเราจะปรามใครเราจะตำหนิใครเราจะใช้ใครในเรื่องความดีถ้าเราเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ใช่เห็น บางมัดเห็นบางโซกำลังทำความชั่วแต่เราไปเตือนเพื่อเอาหน้า เราไปเตือนเพื่ออยากจะได้ตำแหน่ง รองประธานกรรมการกลับคืนมาอัสตักฟิรุลลอฮ์อันนี้ไม่ใช่แล้ว ที่เราไปเตือนเขาลิลลาห์ และเพื่อ ศาสนาของพระองค์ไม่ได้มีจิตใจที่ขุ่นหมองมัวและก็อะไรแฝงไปด้วยผลประโยชน์ติดตามนั่นแหละเราถึงจะเรียกว่าการเตือนเพื่ออัลเลาะห์รักเพื่ออัลเลาะห์โกรธเพื่ออัลเลาะห์กลิ้วใครโกรธกลิ้วใครก็เพื่ออัลเลาะห์ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่น้องมุสลิมปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นข้อบาดหมางระหว่างชาวซุนนะห์กับกลุ่มลัทธิต่างๆระหว่างชาวซุนนะห์ด้วยกันเองแบบก็มีเยอะแยะมากมายเราจะเห็นไหมแต่ก่อนนี้เราจะเห็นได้ว่าแยกอันนั้นเป็นซุนนะห์อันนี้บิดอะห์อันนั้นพวกยะมียะห์อันนี้อาชัยเราะห์อันนี้มูดูโปโรอันนี้ซิฟัต20ไม่ใช่พวกเราแต่ตอนนี้ไม่ใช่ละ สังคมที่มุสลิมปัจจุบันนี้ไม่เข้าใจคำว่ารักกันเพื่ออัลเลาะห์เกลียดกันโกรธกันเพื่ออัลเลาะห์จึงกลายเป็นโต๊ะครูแยกสำนัก อาจารย์แยกพรรคแยกพวกแยก Google แยก โซเชียลเน็ตเวิร์กนะกลายเป็นคณะนั้นก็เพราะอาจารย์เหล่านี้โต๊ะครูเหล่านี้ไม่เข้าใจว่าเรารักเขาเขาเกลียดเรานั้นเพื่อใครเพื่ออะไรตรงนี้เองถึงเป็นคำตอบฉะนั้นแล้วนะครับท่านพี่น้อง ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้กล่าวว่านะครับ จึงได้กล่าวว่า เอาสักอุรัลอีมาน แก่นแท้ของอีมานนั้น แก่นแท้ของอีมานในตัวของบุคคลคนหนึ่งนั้น อัลฮุบบุฟิลลาห์วัลบุกดุฟิลลาห์ใครอยากจะเห็นแก่นแท้ที่คนคนนั้นมาเป็นศรัทธาจริงๆลองไปดูในตัวเขาเขาจะทำอะไรจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของเขาเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ได้เพื่อคนหนึ่งคนใดครับ อะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลิวะลักุมมินกุลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม